สวัสดีครับ อยู่กับผมโดม Automation Service นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาทดสอบให้นะครับ หลายๆคนนี่ครับคอมเมนต์มาเยอะมากครับว่าอุด EGR แล้วจำเป็นต้องใส่สาย Air 4 ไหมใส่สาย Air 4 แล้วจะหยุดการทำงานมอเตอร์ EGR ได้จริงไหมครับ ก็ผมจะมาทดสอบให้ทุกคนหายสงสัยนะครับ เกี่ยวกับสาย Air 4 นี่ครับว่าจะหยุดการทำงานของมอเตอร์ EGR ได้จริงหรือเปล่านี่ก็คือสาย Air 4 นะครับ ผมจะทำการทดสอบ step แรกนะครับ โดยการไม่ใส่สาย Air 4 นะครับ step แรกคือไม่ใส่สาย Air 4 แล้วผมก็เลือกค่า Intake Air Temp แล้วก็ตัว EGR Commander นะครับ ก็คือคำสั่งที่สั่งมาแล้วก็ EGR Error นะครับว่าทุกอย่างนะครับปกติหรือเปล่านะครับ อันนี้นะครับผมก็จะไปสตาร์ทเครื่องแล้วก็จะทดสอบให้นะครับ โดยที่ยังไม่ใส่สายนะครับ แล้วรอบแรกนะครับผ่านการทดสอบโดยไม่ใส่สายแล้วรอบที่2นะครับผมจะมาทดสอบโดยการใส่สายครับ ไปติดตามดูนะครับ ก็นี่นะครับหลังจากผมไม่ใส่สาย Air 4 แล้วก็สตาร์ทเครื่องยนต์ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ผมเลือกตัว Engine RPM นะครับมันก็คือรอบเครื่องยนต์นะครับ ก็คือรอบ per min นะครับ แล้วก็ Intake Air Temp นะครับ ก็คืออยู่ที่ 33 องศานะครับ ส่วนรอบเครื่องยนต์ก็คืออยู่ที่ 750 นะครับ ตัว Fuel Rail Pressure นะครับ ก็อยู่ที่ 3,001นี่ครับ ตัว Commander EGR นะครับ มันก็คือการสั่งการทำงานของมอเตอร์ EGR นะครับ ตอนนี้ก็สั่งมา 100 นะครับ ส่วน EGR Error ครับ ก็อยู่ประมาณลบ 0.8 ลบ 0 นี่ครับ ผมก็จะมาทำการขยับรอบนะครับ ขึ้นไปที่ 1,500 นะครับ ว่ามาดูมอเตอร์ EGR จะเปิดปิดอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ก็รอบ1,500นะครับ มอเตอร์ EGR เปิดอยู่ประมาณ 67 นะครับ 67 นะครับ รอบ1,500มอเตอร์ EGR เปิดอยู่ 67 ตัว Fuel Rail Pressure นะครับ Pressure ในรางความเร็วก็ประมาณอยู่ 5,200 5,300 นี่ครับ เดี๋ยวผมจะขยับรอบขึ้นไปอีกนะครับ เป็น 2,000 นะครับ ก็รอบประมาณ 2,000 นะครับ ตัว Intake Air Temp ก็ประมาณ 32 นะครับ ตัว Pressure ในรางความเร็วก็ 64,000 65,000 นะครับ ส่วนตัว Commander EGR นะครับ EGR สั่งมาอยู่ประมาณ 47 นะครับ ตัว EGR Error Code ก็อยู่ประมาณ 0 หรือ 1 เนี่ยครับ เดี๋ยวจะขยับรอบขึ้นไป 2,500 นะครับ ก็รอบอยู่ประมาณ 2,500 นะครับ ตัว pressure ในรางความเร็วก็ 72,000 นะครับ 72,000 ตัว EGR ก็ประมาณ 42 43 นะครับ ตัว EGR Error ก็ประมาณ 0 นี่ครับ 0.8 นี่ครับ ขยับรอบไป 3,000 นะครับ ก็รอบ 3,000 นะครับ Fuel Rail Pressure นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 78,000 79,000 นะครับ EGR นะครับ EGR ก็ประมาณ 0 นะครับ EGR Error ก็อยู่ที่ 99.0 นะครับ ก็รอบ 3,000 นี่ครับ ก็นี่ครับมาทดสอบให้เห็นกันอย่างชัดเจนแล้วครับ เดี๋ยวไปทดสอบตอนผมใส่สาย Air 4 ครับว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าครับ
A few moments later.
ผมก็จะมาทำการใส่สาย Air 4 นะครับ เพื่อทดสอบให้ทุกคนรู้นะครับ เพื่อที่จะได้หายสงสัยนะครับว่าสาย Air 4 นี่ครับสามารถปิดการทำงานมอเตอร์ EGR ได้จริงไหม ก็จะทดสอบให้เลยครับ อันนี้ผมก็จะเสียบสาย Air 4 นะครับ อันนี้ผมก็เสียบสาย Air 4 เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไปสตาร์ทเครื่องแล้วก็ใช้เครื่องสแกนนะครับ เลือกค่าต่างๆ ขึ้นมาดูครับ แล้วก็ทดสอบกันให้เห็นครับ หลังจากผมเสียบสาย Air 4 แล้วนะครับ ก็มาดูนะครับ รอบเครื่องยนต์นะครับอยู่ที่ 750 รอบนะครับ ต่อนาทีนะครับ Intake Air Temp นะครับก็คืออยู่ที่-1 องศานะครับ ตัว Fuel Rail Pressure นะครับก็คืออยู่ที่ประมาณ 3,000 นะครับ ตัว Commander EGR นะครับก็อยู่ที่ 0 นะครับ ตัว EGR Error นะครับก็คืออยู่ที่ 0 นะครับ ตัว Commander ครับก็คือตัวที่สั่งมานะครับว่า EGR ควรเปิดปิดเท่าไหร่ ส่วน EGR Error นะครับก็คือค่าความผิดพลาดนะครับที่สั่งมาแล้วสัญญาณส่งกลับไปนะครับว่าถูกต้องหรือเปล่า ตอนนี้รอบ 750 รอบนะครับ เสียบสายมอเตอร์ EGR ปิดศูนย์นะครับ เดี๋ยวผมก็จะขยับรอบขึ้นไป 1,500 นะครับ ก็รอบอยู่ประมาณ 1,500 นะครับ รอบประมาณ 1,500 นะครับ ทุกอย่าง EGR ปิดศูนย์นะครับ ก็ pressure ในรางความเร็วก็ประมาณ 4,100 4,200 นะครับ ตัว Intake Air Temp เราก็ศูนย์นะครับ เดี๋ยวผมก็ขยับรอบขึ้นไป 2,000 นะครับ รอบ 2,000 นะครับ Intake Air Temp เราก็คืออยู่ที่1-1 องศานะครับ Fuel Rail Pressure ก็ประมาณ 4,700 4,800 นะครับ ตัว EGR นะครับ ก็ยังปิดศูนย์เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวจะขยับรอบขึ้นไป 2,500 นะครับ รอบ 2,500 นะครับ ตัว Intake Air Temp นะครับ ก็คือ-1 องศานะครับ ส่วน Fuel Rail Pressure นะครับ ก็คือ 56,000 นะครับ แล้วตัว Commander นะครับ ก็คือ 0 ตัว EGR Error ก็ 0 นะครับ เดี๋ยวขยับรอบขึ้นไป 3,000 นะครับ ก็ขยับรอบขึ้นไป 3,000 นะครับ ก็ EGR ปิดศูนย์เหมือนเดิมครับ ก็นี่นะครับใส่สาย Air 4 แล้วนะครับ ก็ EGR สามารถปิดศูนย์ได้นะครับ ไม่ว่าเราจะขยับรอบขึ้นไปเท่าไหร่นะครับ อันนี้นะครับก็มาทดสอบให้แล้วนะครับว่าใส่สาย Air 4 สามารถปิด EGR หรือหยุดการทำงานมอเตอร์ EGR ได้จริงแบบ 100%นะครับ การใส่สาย Air 4 นะครับ ก็นี่ครับเป็นคำตอบและเป็นข้อสรุปให้แล้วนะครับสำหรับคนที่สงสัยว่าใส่สาย Air 4 ไปแล้วนะครับ จะสามารถปิดการทำงานมอเตอร์ EGR ได้จริงไหม หยุดการทำงานมอเตอร์ EGR ได้จริงไหมคลิปนี้นะครับ มีคำตอบให้ถูกต้องที่สุด แล้วก็ทดสอบให้เห็นที่สุดนะครับว่า ใส่สาย Air 4 นะครับ ผมยืนยันให้เลยนะครับว่าใส่สาย Air 4 ไปแล้วสามารถปิด หรือหยุดการทำงานมอเตอร์ EGR ได้จริง ยังไงก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปใหม่ๆทำคลิปดีๆขึ้นมานะครับ เดี๋ยว EP หน้าผมก็จะสรุปให้นะครับว่าข้อดีข้อเสียของการใส่สาย Air 4 คืออะไรนะครับสำหรับคลิปนี้ผมโดม Automation ก็มาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ